เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและคือตอนนี้ทุกคนครับคือจะใกล้นะครับผมอัปเดตกันมาแล้วนะครับทุกคนและอย่างที่ทุกคนเนี่ยนะครับก็น่าจะรู้นะครับทุกคนว่าในอัปเดตหน้านะครับผมก็จะมีผลนะครับผมฟินิกซ์นะครับที่ตื่นเนี่ยได้เข้ามานะครับทุกคนโอ้ยผมเห็นแล้วผมเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับก็ในตอนนี้เนี่ยนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับทุกคนผมจะไม่มีผลฟินิกซ์เอาไว้ครอบครองเลยนะเดี๋ยวผมเลื่อนหาก่อนนะครับอ่าผลฟินิกซ์นี่ไงทุกคนครับคือผมเนี่ยยังไม่มีผลฟินิกซ์มาครอบครองเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็ไปหาผลฟินิกซ์กันดีกว่านะครับเอ้ยแล้วจะถามว่าหาจากไหนใช่ไหมทุกคนมาเดี๋ยวทุกคนเนี่ยตามไปดูพร้อมผมเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนไปเลย let's go และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Crystal Shop นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยจะมาสอนเติมนะครับผมผลนะครับฟินิกซ์นะครับทุกคนกับเงินม่วงนะครับเพื่อนะครับผมถามว่าทำไมพี่ถึงเติมเยอะจังนะครับทุกคนคือผลฟินิกซ์เนี่ยในรอบหน้าก็จะมีตื่นแล้วใช่ไหมแล้วก็บวกนะครับ fragment หรือว่าเงินม่วงนะครับเพื่อเอาไว้ทำผลตื่นอย่างเร็วไวนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปซื้อเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอดูราคาก่อนสักครู่นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับซื้อสินค้านี่นะครับกดไปเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กันในหน้าซื้อผลของอ่า Blox Fruits แล้วนะครับทุกคนเราเลื่อนดูหาผลฟินิกซ์นะครับนี่ผลฟินิกซ์นะครับทุกคนราคาสองร้อยหกสิบนะครับโอเคจำราคาไว้ทุกคนสองร้อยหกสิบนะเราก็ไปดูใน game pass นะครับสองร้อยหกสิบกับ fragment หมื่นหกพัน กับอีกสองร้อยยี่สิบนะครับทุกคนจะเป็นสี่ร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับเอ้ยถ้าผมบอกเลยผิดเออถูกแล้วล่ะนะครับผมสี่ร้อยแปดสิบที่เราต้องเติมเข้าไปในเว็บไซต์ Crystal Shop นะครับทุกคนโอเคพอรู้จำนวนเงินแล้วเนี่ยทุกคนครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่เติมเงินเลยนะครับผมอ่ากดมาเลยนะครับแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยนี่นะครับทุกคนแล้วเขาเนี่ยนะครับทางร้านคือจะขึ้นเบอร์วอลมาให้นะครับทุกคนแล้วทุกคนเนี่ยก็โอนจำนวนเงินที่เราอยากจะเติมเข้าไปนะครับผมในเบอร์นี้นะครับแล้วก็ดูชื่อนะชื่อต้องให้ตรงนะครับทุกคนแล้วผมแนะนำเนี่ยนะครับดูเลขอ้างอิงดีๆนะครับห้ามกรอกผิดเกินสามครั้งนะครับไม่งั้นบัญชีของทุกคนเนี่ยจะโดนระงับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคก็เติมนี่ก็ระวังกันด้วยนะฮะสำหรับทางด้านตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเติมเข้าไปสักครู่แล้วก็ใส่เลขอ้างอิงสักครู่ทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเจอกันตอนที่ผมเติมเสร็จแล้วนะครับโอเคทุกคนไปตัดภาพครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเครดิตก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรากดไปที่สินค้าที่เดิมเลยนะครับผมแล้วก็นะครับไปนี่ครับบริการส่ง gift item ต่างๆนะโอเคแล้วเมื่อกี้ในผลใช่ไหมทุกคนครับอ่าผมจะซื้อสองอย่างนะครับผมก็จะมีผลฟินิกซ์อ่ากด เพิ่มเข้าตะกร้านะครับผมโอเคมาหนึ่งอันนะครับนี่ทุกคนครับสั่งซื้อแบบตะกร้าได้เลยนะคือทุกคนเนี่ยกดรวมๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจ่ายทีเดียวก็ได้นะครับผมไม่ต้องกดแบบสั่งซื้อทันทีทีละอันทีละอันนะสามารถรวบรวมไว้ในตะกร้าได้นะครับผมโอเคนี่อย่างผมนี่โอเคอันนี้ก็เพิ่มเข้าตะกร้านะครับผมนี่ เนี่ยทุกคนพอเราเพิ่มเข้าตะกร้าเสร็จนะให้ทุกคนมาที่ขวาบนตรงตะกร้านี้เห็นไหมตะกร้าสินค้ากดเข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่นี่ครับผมได้มาสองอันเห็นไหมนะฮะเออคือแบบว่าทุกคนอยากได้ผลแล้วก็คือกดเพิ่มเข้าตะกร้าอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็จ่ายทีเดียวได้เลยนะครับผมโอ้โหคือสุดจริงแล้วตรงนี้ทุกคนจะให้ใส่นะครับ username Roblox กับ password Roblox นะครับคือรหัส Roblox ของเรานั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนทุกคนผมต้องเซ็นเซอร์นะจ๊ะโอเคขอข้ามขั้นตอนนี้นะครับทุกคนถ้าใครที่มาเติมก็ใส่รหัสตัวเองเข้าไปแล้วกดสั่งซื้อรายการนี้ไปได้เลยโอเคผมขออนุญาตใส่สักครู่หนึ่งครับผมโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้สั่งซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็รอของเข้าก่อนเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ก็รอดำเนินการนะครับโอเคทุกคนรอกันสักครู่เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ผมเนี่ยนะครับได้ผลกับ fragment มาแล้วกันนะโอเคทุกคนตัดภาพไปเลยครับผม
Two thousand years later.
เฮ้ยทุกคนดูดิครับตอนนี้นะครับผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เติมไปตอนเที่ยงยี่สิบเก้านะแล้วผมเนี่ยนะครับผมก็ไปเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรแป๊บเดียวนะครับผมก็เที่ยงตอนนี้เที่ยงสามสิบหกนะครับผมอุ้ยใช้เวลายังไม่ถึงสิบนาทีเลยใช่ไหมยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับทุกคนประมาณห้านาทีเนี่ยก็ได้ของแล้วนะครับผมอุ้ยโคตรไวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมทุกคนว่าได้มาแล้วใช่ไหมโอเคทุกคนไปผมตื่นเต้นมากเลยโอเคทุกคนไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยดู fragment เป็นอย่างแรกเลยโอเคทุกคน fragment นะครับผมขึ้นมาเป็น สี่หมื่นหกพัน นะครับทุกคนโอ้โหตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับผมตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่หมื่นหกพัน นะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าจะทำฟินิกซ์ตื่นเนี่ยสบายสบายเลยนะครับผมเงินม่วงเยอะขนาดนี้นะโอเคทุกคนเราก็มาดูผลฟินิกซ์กันดีกว่านะครับไฮไลท์ไฮไลท์ของอันนี้เลยนะครับผมโอเคจัดไปนะครับฟินิกซ์กด equip มาชูแวบโอ้โห ได้แล้วครับทุกคนดูดิโอ้ยผลฟินิกซ์มาโอ้ยนี่ combo เซตสีฟ้าเลยเนี่ยโอเคทุกคนนี่ผมผลฟินิกซ์ผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะโอเคเรามาดู skill Z กันดีกว่าทุกคนผมไม่ได้อัพอันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านผลปีศาจปรึบโอ้ยง้างตีปั๊มโอ้โหเอาเรื่องอย่างเท่เลยคือผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับทุกคนถ้าเป็นตื่นเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะครับโอเคทุกคนก็นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมได้ของไวได้จริงนะครับสำหรับทาง Crystal Shop นะทุกคนสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเติมนะทุกคนลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมก็สามารถมาเติมกันได้เลยก่อนอัปเดตนะครับทุกคนแนะนำให้มาซื้อไว้ก่อนนะถ้าทุกคนซื้อวันอัปเดตเนี่ยอุ้ยคิวอาจจะแน่นอาจจะยาวนะครับผมมาซื้อวันนี้ไว้ก่อนเลยก็ได้นะโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับประมาณ สี่ถึงห้าโมงเย็นเนี่ยผมอาจจะมี stream นะโอเคทุกคนก็อย่าลืมมาดู stream กันด้วยนะครับไปทุกคนเจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม